เสียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่าน หนังสือร้อยนิทานล้านกำลังใจ one hundred Wisdom Stories ร้อยนิทานเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณและความงดงามแห่งปัญญา เขียนโดย Margaret Silt แปลโดย นาริตะ อ่านโดย แสนหวาน ภาคที่หนึ่ง พรหมลิขิต Destiny เรื่องที่สี่ ศิลปินเอก The Artist ในวันที่อากาศสดใสวันหนึ่ง กระดาษสองแผ่น ต่างออกมาอาบแดดยามเที่ยงวัน มีความสุขกับอากาศในฤดูร้อนอย่างที่สุด กระดาษแผ่นหนึ่งนั้น มีชื่อเรียกว่า Snow White หรือขาวราวหิมะ เจ้าหล่อนมีสีขาวบริสุทธิ์ ทั้งภาคภูมิใจในความเป็นกระดาษสีขาวผุดผ่องของตน อย่างยิ่ง ดูฉันสิ หล่อนพูดกับเพื่อน เธอเคยเห็นกระดาษสีขาวแผ่นไหน ที่สวยบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนอย่างฉันมาก่อนไหมล่ะ เพื่อนของหล่อนนั้นมีชื่อเรียกว่า Pure as the Dawn หรือบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณ เจ้าหล่อนผู้นี้ก็เช่นกัน มีสีขาวผ่องอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ปราศจากมลทินใดๆทั้งปวง และต่างก็อวดอ้างความสวยของตน ในท่ามกลางแสงแดดยามเที่ยงวันทันใดนั้น บุรุษหนึ่ง ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงขอบฟ้า กระดาษทั้งสองแผ่น ต่างจับตามองดูเขาอยู่ด้วยความสนใจ ขณะเดียวกัน บุรุษผู้นั้นก็เดินใกล้เข้ามาทุกที เขาควรจะเป็นใครกันน่ะ คุณขาวราวหิมะถาม แล้วเขาหอบอะไรมาด้วยล่ะนั่น คุณบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณแสดงความกังขา บุรุษผู้นั้นเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็อยู่ห่างจากกระดาษทั้งสองแผ่นไม่มากนัก สิ่งที่เขาหอบมาด้วยก็คือ ขาตั้ง ผืนผ้าใบกับแปรง และกล่องสี แววในดวงตาของเขา ฉายแสงเคลิ้มฝัน เป็นแสงแห่งความรัก ที่แสนจะอ่อนโยนยิ่งนัก ส่วนหัวใจของเขาก็เอิบอิ่มอยู่ด้วยความฝันนั้นเธอคิดว่าเขาต้องการอะไรน่ะ คุณขาวราวหิมะ หันไปถามคุณบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณ นี่เธอคงไม่คิดว่าเขาจะมาระบายสีลงบนเนื้อตัวเราหรอกใช่ไหม คุณบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณนิ่วหน้า เมื่อคำพูดของเพื่อนแทรกเข้าไปในความคิด ฉันคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาตั้งใจจะมาทำละ เธอพูดเสียงเบา ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไม่มีวันยอมให้เขามาระบายสีบนเนื้อตัวฉันแน่ คุณขาวราวหิมะพูดอย่างเด็ดเดี่ยว ฉันจะไม่ยอมให้ช่างทาสีคนไหน มาทำลายความขาวบริสุทธิ์ของฉันอย่างเด็ดขาดก็แล้วถ้าเขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงล่ะ คุณบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณแย้ง ไม่แน่นะ เขาอาจจะสร้างผลงานชิ้นเอก ขึ้นบนความขาวที่ว่างเปล่าของเราก็ได้ เขาอาจจะทำให้เรากลายเป็นผลงานชิ้นยอดเยี่ยมของเขาก็ได้ แต่มันก็มีความเป็นไปได้นี่คุณขาวราวหิมะเถียง ที่เขาอาจจะมาทำให้เราเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปทั้งตัวก็ได้ ไม่เอาละ ฉันไม่ขอเสี่ยงด้วยหรอก ฉันขอขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนี้ ไปจนถึงวันตายดีกว่า ในที่สุด ศิลปินผู้นั้นก็ได้เดินเข้ามาหากระดาษทั้งสองแผ่น และกล่าวคำขออนุญาตที่จะวาดภาพตามความฝันของเขา ลงบนความขาวบริสุทธิ์ของแผ่นกระดาษนั้น ไม่มีทาง คุณขาวราวหิมะตอบปฏิเสธเด็ดเดี่ยว ดังนั้นเจ้าหล่อนจึงยังคงรักษาความขาวผุดผ่องบริสุทธิ์ และไร้ค่าไว้ จนกระทั่งถึงวันที่ดินฟ้าอากาศ แปลงสภาพหล่อนให้กลายเป็นเพียงเยื่อกระดาษชิ้นหนึ่ง แต่คุณบริสุทธิ์ปานรุ่งอรุณตอบกับจิตรกรผู้นั้นว่า เชิญตามสบายเลยค่ะ ฉันไว้ใจท่าน ฉันยินยอมพร้อมใจ ที่จะมอบตัวตนให้เพื่องานฝีมือของท่าน และในที่สุด ศิลปินผู้นั้นก็ได้ทำให้เธอกลายเป็นงานชิ้นเอกของเขา เป็นงานที่มีทั้งเอกลักษณ์และความงามอันยากจะหางานของผู้ใดเสมอเหมือน มันเป็นผลงานที่นำเสนอความฝันที่เปี่ยมท้นอยู่ในหัวใจของเขา ดังนั้น ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านไป มีผู้คนมากมายที่หลั่งไหลกันมาชื่นชมผลงานของศิลปินผู้นี้ ทั้งในความลุ่มลึกและความงามที่แฝงอยู่ในภาพ และต่างได้ค้นพบความฝันของตนที่สูญหายไปแล้วด้วยเช่นกัน